เสียงรถไฟฟ้า BTS กรีดร้องเสียดแทงโสตประสาท แสงนีออน สะท้อนวาววับบนพื้นถนนเปียกชื้นยามค่ำคืนในกรุงเทพมหานคร ท่ามกลางฝูงชนที่เร่งรีบ กลิ่นหอมฉุนของก๋วยเตี๋ยวเรือ ประทะกับควันไอเสียอย่างรุนแรง ทันใดนั้น แสงสีฟ้าครามก็ระเบิดขึ้นเหนือยอดตึกร้าฟ้าแห่งหนึ่ง สายลมหมุนวนรุนแรงจนป้ายโฆษณาปลิวว่อน นี่มันอะไรกัน เสียงทุ้มต่ำของลีไวแอคเกอร์แมนขังขึ้น ขณะที่เขากำลังย่อตัวอยู่บนหลังคาตึกสูง ดวงตาคมกริบสแกนพื้นที่ด้วยความระแวดระวัง ชุดไทเทนแมนที่คุ้นเคย ถูกแทนที่ด้วยเสื้อยืดสีเข้มทะมัดทะแมง แต่ท่าทางการเตรียมพร้อมนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลง ดูเหมือนว่ามิติของเราจะปั่นป่วนกว่าที่คิดไว้มากนะ หัวหน้า เสียงใสแต่แฝงความมุ่งมั่นของมิคาสะแอคเกอร์แมนตามมาติดๆ เธอใช้มือข้างหนึ่งกุมดาบสั้นที่ซ่อนไว้ใต้เสื้ออย่างแน่นหนา ความรู้สึกแปลกประหลาดของเมืองที่ไม่คุ้นเคยนี้ ความเร่งรีบที่ไร้เป้าหมาย มันขัดแย้งกับระเบียบวินัยที่พวกเขายึดถือมาตลอดชีวิต พวกเขากำลังยืนอยู่บนผืนดินที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์อันวุ่นวายของสยาม การมาถึงของพวกเขาไม่ใช่การเดินทางข้ามมิติ แต่มันคือการปะทะกันของสองโลกอย่างแท้จริง ลีวายถอนหายใจหนัก ความวุ่นวายนี้ทำให้ประสาทกินเสียจริง มิคาสะจัดการพวกที่ทำตัวน่าสงสัยให้เงียบที่สุด การเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วจนตาเปล่าตามไม่ทัน ร่างบางพุ่งทะยานลงสู่ถนนเบื้องล่างราวกับเงา ในขณะเดียวกันที่ตลาดนัดกลางคืนอันคึกคัก ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซุนโกคูกำลังทำท่าทางงนงงกับแผงขายผลไม้ ผลไม้พวกนี้สีสันแปลกตาจริง มีพลังงานชีวิตที่เข้มข้นกว่าที่เคยเจอมาเลยนะ โกคูฉีกยิ้มกว้าง ดวงตาเป็นประกายด้วยความตื่นเต้น เขาหยิบมะม่วงสุกสีเหลืองอร่ามขึ้นมาดม นี่เจ้าหนุ่ม จะซื้อหรือแค่ดมเล่น แม่ค้าชาวไทยถามด้วยน้ำเสียงติดจะเหนื่อยหน่าย โกคูพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ข้าขอซื้อทั้งหมดเลย เพื่อฝึกพลังใหม่ของข้า ความบริสุทธิ์ใจของเขาทำให้ผู้คนรอบข้างชะงักงัน ไม่เคยมีใครเห็นนักสู้ที่เต็มไปด้วยพลังงานน่าประหลาดเช่นนี้มาก่อน ภายในใจของลีไวยังคงประเมินสถานการณ์อย่างเยือกเย็น เขาเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติทางพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากวัดเก่าแก่ใจกลางเมือง พลังงานนั้นไม่ได้เป็นภัยคุกคามโดยตรง แต่มีความรู้สึกของการดึงดูดอย่างรุนแรง มันเป็นกลิ่นอายของพลังที่มาจากโลกอื่น คล้ายกับที่พวกเขารู้จัก แต่ถูกเจือจางด้วยความเชื่อและศรัทธาอันเก่าแก่ของผืนแผ่นดินนี้ มิคาสะพยายามทำความเข้าใจกับป้ายภาษาไทยที่อ่านไม่ออก เธอสัมผัสได้ถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรมที่ฝังรากลึก ตั้งแต่การก้มหัวเล็กน้อยเพื่อทักทาย ไปจนถึงการใช้คำพูดที่แสดงความเคารพต่อผู้สูงอายุ การปรับตัวไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทหารที่ถูกฝึกมาเพื่อความเด็ดขาดในสนามรบ ลีไวเดินเข้ามาใกล้ อย่าเสียสมาธิกับสิ่งรอบข้าง เราต้องหาจุดศูนย์กลางของพลังงานที่ผิดปกตินั่น ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นจากซอยข้างทาง ชายวัยกลางคนกลุ่มหนึ่งกำลังพยายามปล้นร้านทองเล็กๆ ด้วยอาวุธปืนที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในโลกของพวกเขา นี่คือสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาทีสำหรับลีไวนี่คือความโกลาหลที่ต้องจัดการ เตรียมพร้อมคำสั่งสั้นๆนั้นก็เพียงพอ มิคาสะและลีไวย่องเข้าสู่ความมืดของซอย การปะทะกันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ลีไวใช้มีดสั้นที่โผล่ออกมาจากแขนเสื้อ ปลดอาวุธคนร้ายด้วยความแม่นยำอย่างเหลือเชื่อ การเคลื่อนไหวของเขาเป็นการเต้นรำแห่งความตายที่เงียบเชียบและมีประสิทธิภาพ แต่แล้วคนร้ายคนหนึ่งกลับระเบิดพลังงานสีดำออกมาอย่างบ้าคลั่ง พลังนั้นไม่ได้มาจากอาวุธ แต่มันมาจากภายในตัวของเขาเอง นี่มันพลังที่ถูกควบคุมไม่ได้ ลีไวครุ่นคิดขณะที่เขาหลบการโจมตีอย่างเฉียดฉิว เขาเห็นใบหน้าของชายคนนั้นบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ราวกับว่าพลังงานชั่วร้ายกำลังกัดกินตัวตนของเขาอยู่ ในขณะเดียวกัน โกคูก็วิ่งตามกลิ่นอายพลังงานที่เข้มข้นมาถึงที่เกิดเหตุพอดี เมื่อเห็นคนร้ายที่กำลังคลุ้มคลั่ง โกคูหัวเราะออกมา ดูเหมือนว่าเจ้านี่จะมีพลังงานที่เหลือเฟือเลยนะ ข้าขอท้าสู้ด้วย โกคูพุ่งเข้าใส่ด้วยหมัดตรงที่เต็มไปด้วยคิมหาศาล แต่แทนที่จะโจมตีตรงๆ เขากลับชกไปที่พื้นดินใกล้ๆ ทำให้เกิดคลื่นกระแทกที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง มันเป็นการโจมตีที่ตั้งใจจะปลดปล่อยพลังงานส่วนเกินมากกว่าการทำร้ายล้า การตัดสินใจของโกคูทำให้ลีไวประหลาดใจ เขาคาดหวังการโจมตีที่ดุร้าย แต่กลับกลายเป็นการเยียวยาอย่างประหลาด พลังงานสีดำที่ครอบงำชายคนนั้นเริ่มสลายตัวไปอย่างช้าๆ เมื่อถูกคลื่นพลังสีทองของโกคูดูดซับ การต่อสู้สงบลงอย่างรวดเร็ว ชายคนนั้นทรุดตัวลง ใบหน้าซีดเผือดแต่ดวงตาเริ่มกลับมาเป็นปกติ ความสงสัยปรากฏบนใบหน้าของลีไว แกทำอะไรลงไป เขาถามโกคูด้วยน้ำเสียงที่แสดงความไม่พอใจต่อวิธีการทำงานที่ไม่เป็นระบบ ข้าแค่ช่วยให้เขาปล่อยของที่ไม่เขาออกไปเองนี่นะ พลังงานมันเยอะเกินไปสำหรับเขา โกคูเกาหัวอย่างไม่เข้าใจ เราต้องหาสาเหตุที่ทำให้คนพวกนี้มีพลังงานประหลาดนี่เข้ามาได้ ในขณะที่พวกเขาพูดคุยกัน เสียงสวดมนต์โบราณก็ดังแว่วมาจากวัดที่อยู่ไม่ไกลนัก แสงสีทองอ่อนๆส่องหลอดออกมาจากหน้าต่างของโบสถ์เก่าแก่ บ่งบอกว่ามีบางสิ่งที่มีพลังอำนาจบางอย่างกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ ลีไวเหลือบมองมิคาสะ ดูเหมือนว่าการสำรวจของเราจะเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น พวกเขาทั้งสามคน ทหารผู้มุ่งมั่น นักสู้ผู้เปี่ยมสุข และกองกำลังลึกลับกำลังจะก้าวเข้าสู่ใจกลางของความลับข้ามมิติที่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้ความศรัทธาของกรุงเทพ พวกเขาเดินตามแสงนั้นไป ในวัดที่ประดับด้วยงานปูนปั้นสีทองอาราม กลิ่นกำยานและดอกมะลิอบอวลไปทั่วบริเวณ ที่แท่นบูชาหลักมีชายชราผู้มีใบหน้าเปี่ยมด้วยความเมตตา และมีรอยยิ้มที่สงบเงียบ เขาไม่ได้แสดงความตกใจเมื่อเห็นพวกเขา อาผู้มาเยือนจากแดนไกลข้ารู้สึกถึงพลังงานที่ปั่นป่วนเมื่อครู่ ชายชราเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่ตรงพลัง พลังที่พวกเจ้าเห็นนั้น คือแรงปรารถนาที่ถูกบิดเบือนจากห้วงสุญญตา มันเข้ามาปนเปื้อนโลกของเราผ่านรอยแยกเล็กๆ ที่เกิดจากความขัดแย้งทางมิติ ลีไวพิจารณาคำพูดของเขา รอยแยกแล้วอะไรคือตัวเชื่อมโยง ชายชราผายมือไปที่รูปปั้นเทพเจ้าโบราณที่แกะสลักอย่างวิจิตร ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเชื่อมโยงกันด้วยกรรมและศรัทธา พลังงานที่พวกเจ้าสัมผัส คือความปรารถนาที่ไม่ได้รับการปลดปล่อย ซึ่งกำลังถูกดูดกลืนและเปลี่ยนรูป หากปล่อยไว้นาน เมืองนี้จะกลายเป็นสนามรบของความคลุ้มคลั่ง โกคูรู้สึกถึงความสำคัญของสถานการณ์ แล้วเราต้องทำยังไงเพื่อปิดรอยแยกนั่นล่ะท่านอาจารย์ ชายชราหลับตาลงชั่วครู่ รอยแยกนั้นอยู่ที่ใจกลางความเชื่อของมหานครที่หอคอยสูงที่สุดในเมืองนั้น มันถูกกระตุ้นด้วยเครื่องมือที่ส่งพลังอย่างมาก ซึ่งมาจากโลกของพวกเจ้าเอง มิคาสะเงยหน้าขึ้น อาวุธของเราหรือ ไม่ใช่โดยตรง แต่มันเป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อดึงพลังจากหลายมิติพร้อมกัน อาจเป็นเพราะความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในที่ศักดิ์สิทธิ์โดยไม่รู้ถึงผลกระทบ ชายชราหยิบตะกรุดไม้เล็กๆ ที่มีลวดลายไทยโบราณมอบให้ลีไว นี่คือเครื่องรางแห่งความสงบ มันจะช่วยให้พวกเจ้าสามารถนำทางพลังงานที่สับสนได้ชั่วคราว พวกเจ้าต้องรีบไปที่นั่น ก่อนที่ความปรารถนาของคนนับล้านจะถูกใช้เป็นเชื้อเพลิง แสงอาทิตย์ยามเช้าเริ่มสาดส่องกระทบยอดตึกราฟ้าที่ทันสมัยของกรุงเทพ ลีไว มิคาสะ และโกคู ยืนอยู่บนยอดตึกนั้น ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของพลังงานประหลาด พวกเขาเห็นแท่นพลังงานที่ถูกติดตั้งอย่างลับๆ มันกำลังดูดซับความรู้สึกต่างๆ ของผู้คนเบื้องล่าง ทั้งความโลภ ความหวัง และความเหนื่อยล้า นั่นไง อุปกรณ์นั่น มันส่องแสงเหมือนประตูมิติเล็กๆ เลย โกคูตะโกนอย่างตื่นเต้น ระวัง อุปกรณ์นั้นมีผู้พิทักษ์ เสียงเย็นชาดังมาจากเงามืดของเครื่องจักร ปรากฏร่างของกิลกาเมชยืนกอดอกด้วยรอยยิ้มดูถูก พวกเจ้าเป็นเพียงเศษขยะจากต่างโลกที่บังอาจมาแทรกแซงสมบัติของข้า กิลกาเมชเหยียดกายอย่างเย่อหยิ่ง นี่คือประตูสู่ความยิ่งใหญ่ของข้าและพวกเจ้าจะไม่ได้มัน เจ้านั่นเองสินะ ที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวาย ลีไวเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ขั้นสุดท้าย เขาเข้าใจแล้วว่ากิลกาเมชไม่ได้ตั้งใจจะทำลายโลกนี้ แต่ต้องการใช้พลังงานดิบเพื่อเสริมสร้างความยิ่งใหญ่ของตนเอง ซึ่งผลที่ตามมาก็คือความวุ่นวาย มิคาสะ โกคูจัดการกับมัน ข้าจะทำลายแกนกลางของอุปกรณ์นั่น การต่อสู้เริ่มขึ้น กิลกาเมชเรียกประตูมิติมากมาย ประตูแห่งคลังสมบัติที่เต็มไปด้วยอาวุธที่น่าทึ่งเหลือเชื่อ โกคูพุ่งเข้าปะทะด้วยพลังหมัดที่ผสานกับคิแห่งความสงบที่ได้รับจากตะกรุดไม้ทำให้พลังโจมตีของเขาแม้จะรุนแรงแต่กลับสร้างความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด เขาพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของกิลกาเมช ขณะที่มิคาสะใช้ความเร็วของเธอเพื่อหลบเลี่ยงอาวุธที่พุ่งเข้ามาไม่หยุดหย่อน การต่อสู้เป็นการปะทะกันของเทคโนโลยีระดับเทพเจ้า กับพลังบริสุทธิ์ที่ถูกกลองด้วยภูมิปัญญาไทย ลีไวใช้เครื่องรางที่ได้รับมา สัมผัสได้ถึงกระแสพลังงานที่ไหลเข้าสู่อุปกรณ์ เขารู้ว่าการทำลายอุปกรณ์โดยตรง จะทำให้เกิดการระเบิดพลังงานครั้งใหญ่ มิคาสะดึงความสนใจของมันมาทางขวา ลีไวกระชากตะกรุดไม้ออกมา เขาไม่ได้ทำลาย แต่ใช้วิธีการสลับเส้นทางพลังงาน โดยใช้ความรู้ด้านการจัดการสสารที่เขาถนัด ผสานกับความสงบที่ตะกรุดมอบให้ เขาหมุนพลังงานที่ถูกดูดกลืนกลับเข้าไปใน